ตอนผัดผ่อนไปเรื่อยๆด้วยลูกเกาลัดเลื่อนกำหนด นี่โนบิตะเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอกนะ
สายก็สายสิที่จริงอ่ะฉันอยากจะลาหยุดซะด้วยซ้ำไป
ฮะอ้าวเป็นอะไรไปอ่ะนายปวดท้องหรือยังไง
ฉันยังไม่ได้ทำการบ้านน่ะ
นั่นไงโถเอ้ยเรื่องนั้นก็ประจำอยู่แล้วนี่นะ
ก็เพราะประจำนะสิถึงได้มีปัญหา
ครั้งนี้เธอลืมทำการบ้านอีกเธอโดนดีแน่ครูไม่ยอมแน่แน่
ฉันก็ตั้งใจทำอยู่แล้วเชียวเมื่อวานนะกะว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้แต่ก็เผลอเล่นจนเหลือเวลา
โถ่เอ้ย
ขออีกวันนึงเถอะถ้าหากว่ามีอีกวันหน่อยฉันต้องทำการบ้านเสร็จหมดแน่ๆเลยอ่ะ
ฮะจริงเหรอ ฮะถ้ามีอีกวันหนึ่งนะจะทำการบ้านแน่หรือ
ทำสิถ้ามันยืดเวลาไม่ได้แล้วเพราะงั้นฉันขอลาหยุดดีกว่าเนาะ
เออชมดช่วยไม่ได้นะ เอาละอึ๊บ ลูกเกาลัดเลื่อนกำหนด
เฮ้ย อะไรนะเครื่องช่วยทำการบ้านเหรอ
ไม่ใช่หรอกมันเป็นเครื่องมือสำหรับใช้ปรับแก้กำหนดการต่างหากเล่า ขั้นแรกนะก็กดปุ่มตรงนี้กึ๊ก ขอเลื่อนเวลาส่งการบ้านออกไป1 วัน
เหรอ
วันนี้ถึงนายไม่ส่งการบ้านก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
จริงเหรอ
เอาละสำหรับการบ้านที่สั่ง เอาไว้รวบรวมมาส่งพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ
เฮ้ย
อุตส่าห์ทำเสร็จแล้ว
ยอดเลยก็ลัดเลื่อนเวลาช่วยไว้แท้
เฮ้ยฉันอุตส่าห์ฝืนทำการบ้านจนเสร็จแล้วนะเนี่ย
ฉันด้วยอ่ะ
ๆวันนี้แหละวันนี้แหละ วันนี้ต้องรีบตรงดิ่งกลับบ้านแล้วทำการบ้านให้เสร็จเลย
เฮ้ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
นั่นสิ
ฮึบ มาแล้วครับ เอาละไหนการบ้านการบ้านการบ้านอะ ฮะ เออ <laughs> ฮ่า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 มันช่างเป็นของที่วิเศษจริงๆเลย ไม่อยู่อะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
คืนไอ้นั่นมาได้แล้ว
ฉันขอยืมสักพักหนึ่งแล้วกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ฉันรู้นะว่านายจะต้องเอามันไปใช้ทำเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
อุ้ยแล้วกัน อย่าเล่นตัดสินกันแบบนี้สิ
ก็บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิเอาคืนมาเร็ว
ขอเลื่อนวันคืนออกไปอีก1 วัน
เอ้ยฮะอ้ายโถ่เฮ้ย ฮะ
เท่านี้วันนี้ก็เป็นของฉันแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไปเล่นข้างนอกดีกว่า
เดี๋ยวสิโถ่เอ้ยโถ่แบบที่ฉันก็เห็นตอนจบแล้วล่ะ วันนี้นายจะเอาแต่เล่นทั้งวันพอถึงพรุ่งนี้ก็จะเลื่อนกำหนดออกไปอีกใช่ไหมเล่า เฮ้ยชื่อเฮ้อ แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เพราะนายจะไม่มีทางเลื่อนกำหนดเดิมซ้ำได้อีก <laughs> ไม่ว่ายังไงพรุ่งนี้นายก็ต้องส่งการบ้านสถานเดียว ถึงร้องไห้โวยวายแค่ไหนก็อย่าหวังเลยว่าฉันจะช่วยนายอีก เฮ้ย พอกันที่พอ
โอ้ยชีวิตของเราช่างเต็มไปด้วยกลีบกุหลาบ <laughs> เรื่องอะไรที่ไม่ดีจับมันเลื่อนออกไปให้หมดซะเลยดีกว่า <laughs> โทษทีโทษทีโทษที ไม่ตั้งใจอะช่วยด้วยครับ เลื่อนวันออกไปอีก1 วัน แค่นี้ก็ไม่ถูกกัดแล้ว พอพรุ่งนี้มันก็จะลืมใช่ไหมล่ะเฮ้ยไม่ลืมเหรอ เฮ้ยให้ตายสิ ฮะ อ๋อ เลื่อนออกไปอีก1 วัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอดตัวไปที แต่พอถึงพรุ่งนี้แล้วลูกบอลลูกนั้นมันจะลอยมาอีกหรือเปล่าเนาะ ทั้งที่รู้ว่ามีอันตรายแต่กลับไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นี่มัน เดี๋ยวก่อนนะ สมมุติถ้าตอนนี้เราอยู่ในบ้านแล้วจะเป็นยังไงอะ หมากับลูกบอลก็คงไม่ตามเข้าไปถึงในนั้นหรอกมั้งดีละ ลองทดสอบดูดีกว่า
อ่ะ
ชิซุกะ
อ้าวโนบิตะ ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอก ว่าแต่ขอฉันขึ้นไปบนห้องหน่อยได้ไหมล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ก็ได้อยู่หรอก อ๋อเชิญเลยจ้า
รบกวนหน่อยนะครับ นี่ปิดหน้าต่างดีแล้วใช่ไหมแล้วลงกลอนด้วยหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อเออจ้าลงกลอนเรียบร้อยแล้ว
ดีละงั้นทดสอบเลย ยกเลิกการเลื่อนกำหนดของบอลกับหมา ฮะ เอ๊ะอะไรเนี่ย โอ้นั่นไงจริงด้วยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอะ
โอ๊ยไม่ได้นะไม่ได้ชูเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
กัน
เอาอีกแล้วสิเนี่ยชิซุกะ อ๋อ เอ้ย แม่บอกแล้วไงว่าห้ามแอบเก็บสุนัขมาต้องให้พูดกี่ครั้งนะเนี่ยฮะ
ค่ะ อุตส่าห์เช็ดรอยเท้าบนทางเดินแล้วเชียว
สุดท้ายเราก็หนีจากชะตากรรมไม่พ้นเหรอ โอ้โถ แย่จังเลยอะ ไม่หรอก ถ้าวางแผนรับมือให้ดีกว่านี้น่าจะโอเคนะ ดีละ ลองทดสอบดูอีกทีก็แล้วกัน เยอะ อึ๊บ
เอ้ยไอ้โนบิตะนี่แกรู้ตัวใช่ไหมว่าทำอะไรอยู่วะฮะ
<laughs>
ฉันจะขยี้แกให้แหลกไปเลยหมัดตรง
เลื่อนออกไปอีก15 นาที
อ่ะ เอาแล้วทำไมแขนเรามาถึงค้างชกไม่ได้อะฮะเอ้ยเอ้ย
แหมก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะจะตามมาก็ได้นะ
เฮ้ยหมายหน่อยเจ็บใจมือเฮ้ยยังไงเนี่ยฮะฉันต้องตามไปแน่เตรียมใจให้ดีเถอะโนบิตะเดี๋ยวฉันจะขยี้แกให้แหลกเลยคอยดูดิ
อ้าวโนบิตะกับใจแอนนี่เอง
เย้ย
ครูครับผมอยากถามการบ้านที่ไม่เข้าใจหน่อยนะครับ
โอ้อย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเข้ามาสิมา
ครับ
หน่อยเจ็บใจยืยแก
พอแก้สูตรเสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้ก็เลยตอบแบบนี้ไง
อ๋อเหรอครับ
ถ้าแก้สูตรด้วยวิธีเดียวกันเธอจะตอบข้อนี้ได้อย่างง่ายๆเลยอ่ะ
<laughs> ถึงจะแน่แค่ไหนก็ไม่กล้าชกต่อหน้าคุณครูสินะ
หน่อยหน่อยเจ็บใจเจ็บใจ
<laughs> ใกล้จะหมดเวลาแล้วถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วก็
<laughs> เอันนี้รอแป๊บหนึ่งนะพอที่คอแห้งเนี่ยเดี๋ยวครูไปซื้อน้ำให้กันแล้วกันนะ
เดี๋ยวผมไปซื้อให้เองครับคุณครูครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอตั้งใจเรียนก็ดีอยู่แล้วครูดีใจนะโนบิตะไปลองแก้โจทย์เมื่อกี้กันแล้วกันนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวครูจัดการทางนี้เอง
ครูครับให้ผมไปเองเถอะ
ได้ยินแล้วใช่ไหม แก
วันนี้ดีจริงๆเลย
นี่
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เป็นไง
ไงใช้ของแบบนั้นแล้วไม่มีอะไรดีเลยใช่ไหมเล่า
โอ๊ย
ถึงจะเลื่อนนะเรื่องที่ไม่ดีออกไปมันก็แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะ เอามาเอาคืนมาได้แล้ว
เรื่องอะไรเล่าอุตส่าห์ขอเลื่อนคืนไปวันหนึ่งแล้วนี่นะ
เนอะ
ก็ต้องใช้มันให้ทำประโยชน์ให้มากกว่านี้สิ <laughs> มาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ แล้วทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> สบายมากครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือผมขอค่าขนมเดือนหน้าเร็วขึ้น1 เดือนนะครับ
เอ๊ะ
<laughs> อ่ะ นักรบอวกาศจูเกมฉายพอดีเลย
ท่านวันนี้จูเกมยังคงลุยหลัก
เฮ้ยเนื้อเรื่องตื่นเต้นทุกสัปดาห์เลยนะ
สู้แล้วสู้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 
เฮ้ยสนุกสุดๆไปเลย
<laughs> อยากดูของสัปดาห์หน้าเร็วๆจังเลยเนาะ
ดูต่อทันทีเลยดีกว่าเนาะ
เอ้า
เลื่อนตอนของสัปดาห์หน้าขึ้นมาอีก1 สัปดาห์
โอ้โห
ว้าวมันจริงๆมันจริงๆดูของสัปดาห์ต่อไปด้วย ดูไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
จะเอ๋ยอะไรเล่าเฮ้ยเอ้ย โถ่เอ้ยแบบนี้ก็อดตื่นเต้นที่จะรอดูอะสิ นี่เวลาป่านนี้แล้วนะ
<laughs> เฮ้ยสนุกชะมัดเลยแฮะ
นี่โนบิตะแล้วเรื่องการบ้านล่ะว่าไง
ยังไม่ได้ทำเลย
<laughs> ที่จริงแล้วฉันไม่ได้บอกโนบิตะนะ
อะไรเหรอ
<laughs> จะบอกว่านายไม่สามารถเลื่อนกำหนดการเดิมซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ หมายความว่ายังไงพรุ่งนี้นายก็ต้องส่งการบ้านสถานเดียวเท่านั้น
แล้วมันมีปัญหาอะไรเหรอ
ฮ่าฮ่าจะร้องไห้โวยวายยังไงฉันก็ไม่ช่วยหรอกนะ
ก็ช่างสิถึงนายไม่ช่วยฉันก็ไม่สนอยู่แล้ว ขอเลื่อนวันพรุ่งนี้ออกไปอีก1 วัน
เฮ้ยเจอเอ้ย
แล้วก็จะเป็นวันนี้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้ฉันทำการบ้านแน่
เฮ้ย
งั้น ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
จนได้จนได้โถ่ มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยร้ายจริงๆเลย